สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เสาเข่งก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะเสาเข่งก็สิมาปลูกหมักพริกเนาะพี่น้องปลูกกะสวนในใกล้ๆเที่ยงนี่แหละเนาะเป็นสวนหมักแตงเก่ากับสวนหมักถั่วเก่าเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะตอนนี้แม่เพิ่นก็ขุดแล้วแล้วเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดคุ้มแล้วก็ปลูกเลยเนาะพี่น้อง สวนหมักถั่วก็ พอได้ตำอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลายเนาะได้หมากมันเพราะว่าเครือมันก็เพี้ยมีหยังเนาะพี่น้อง อยู่สวนมักแตงเก่าเสาเข่งนี่แหละ
ให้ไอ้หัวงามฮะ
นี่ เบี้ยมักพริกเอานำไผ่แม่นำน้ำไผ่ งามมะลิเนาะงามกว่าของเฮาอีก นี่พี่น้องเบี้ยมักพริกจักต้นบ่แม่ คอนำน้ำไผ่มาเนาะพี่น้อง20ต้นได้อยู่20คุมเนาะ สวนนี่ก็ ใกล้เที่ยงนี่แหละพี่น้อง เป็นสวนมักแตงเก่าเนาะสวนมักแตงปลูกปีนี้แหละก็พอได้กินอยู่มักแตงก็ได้ ปลูกเป็นแถวไปได้ไหมมันจังนะ ตอนเสาเข่งขุดเสาเข่งก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องบ่มีอันตากล้องให้เนาะพี่น้องค่ากล้องเสาเข่งก็บ่มีเนาะ
เข้ามันก็ขาย
มื้อนี้ก็อากาศก็เย็นอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ได้หนาวแฮงคือมื้อแต่เก่าเนาะแต่เก่าฮะส่ำนี้ฮะบ่ได้มีแดดเด้พี่น้องวานนี้ก็บ่มีแดดเบิดมื้อ มื้อนี้แดดออกแต่เช้าเนาะอากาศพอดีพอดีเนาะแบบมีลมแน่นะแดดก็ วันยังวันจันทร์ ต้นบัวละพา จนบ่มีฮอทดอกสิป่งแบะกินนะนี่
คนนี้ก็กิน
<laughs> ผู้สวนสาวกุ้งพี่น้องอึกขลึกจักจูดพี่สัง สวนเพิ่นใหญ่ได้สวนสาวกุ้ง จักเพิ่นไปทางใดเลย เพิ่นจูดสวนเนาะ สวนอยู่หัวเทียง
ว่าไม่ใหญ่แล้วปลูกนอกผิดดอก
อ่ะจะหดปลูกยังสมัยนี้ มัน ปลูกมันต้นกับปลูกก็เรียนกันสิ คุมมักพริก บ่ได้ใหญ่นะพอดีแหละ20ต้นสำนี้ โอ้ยเสียมก็ได้ เฮาก็บ่มีค่าตั้งกล้องเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปขุดคือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องก็คือสิบ่มีคนจับกล้องให้ดอกเนาะเดี๋ยวเฮาก็ท่าเบิ่งท่าชมนำกันตอนขุดแล้วเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขุดแล้วเฮาก็สิปลูกเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิไปปลูกกันเลยเนาะพี่น้องจักได้จักคุมก็บ่ได้นับเนาะ เฮาก็ได้อันหดน้ำลงคุมมันแน่เลยเนาะพี่น้องแต่ก็หดบ่ได้หลายเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาปลูกกันเลยเนาะพี่น้องวันนี้ เกือบคนละสีเด้อพี่น้อง เอาเหล็กไปดิแม่
อ่ะโถ
ท่วมหากอันนี้บ่ รีบแน่นอยู่
เอาก็แน่นเลย ต้นใหญ่ๆใส่ทั้งโพนเลยเออ คอเปียกพริกน้ำข้าวได้แล้วก็มาปลูกใช่ น้อยก็ยามันยันว่ามันได้กิน
อันนี้ก็ใส่คนละต้นนะคือขี้ลาย
ไล่ก็ยาม
กินต้ม ยังบ่เคยปลูกพริกยักเถื่อเลยพี่น้องนี่เป็นครั้งแรกเลยได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเด้อว่าสิได้กินหรือบ่ งามมันต้น มันสุดเลย ตอนเราหดน้ำเขาก็จกไว้อยู่เนาะพี่น้องมัน คุบที่10เด้อ11แล้ว โอ้เวียนผิดก็ไม่ได้ยอด
ปลูกพริกตอนแดด
ผู้ใดพี่น้องเอาปีหน้าผู้ใดสิได้กินย้ำมันเฮาดำนาผู้ใดเนาะ ย้ำดำนาใกล้ดำนาแล้วผู้ใดได้กินนะ
ผู้
มันบ่ได้งาน
ลอง
ลืมแต่บ่ได้หนัก คือบิดสลังไง คุมนี่ก็บ่เอาไป ปลูกรองต้นกันนะ ที่คุมมีบ่ เบี้ยหมักพริกก็มันยังเหลือแต่ยอด อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยมะเขือเนาะพี่น้อง บ่อยากงามปานใดเนาะ เฮาก็สิใส่คุ้มละสองต้นเนาะตัวขี้ลายกับตัวงามปนกันเลย สามคุ้มพี่น้องอัน เบี้ยมะเขือเฮาเนาะ ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้ขอหมู่เนาะพี่น้องปลูกไว้
รดในต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงยังไง
ม่วงต้น
ต้นมะม่วงต้น
ม่วงกระเซน
งามอยู่เนาะ รถมันแหน่เป็นไปกินมา เฮาก็โหดบ่ได้ลายไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ก่อนเฮาจะปลูกเฮาก็โหดดินแล้วเนาะ โหดลายมันสิบวม พอได้ดอกมัน ต้นหมากหักได้ไหม คือเห็ดลายบนแม่เบี้ยหมากหัก มันก็ใหญ่งามอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิงามหรือบ่เด้อพี่น้องสวนตัวนี้เพราะว่ามันบ่เป็นโพนเนาะ เอ้ยตากล้องจำเป็นเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮะจักสิเป็นยังไงแหละคลิปมื้อนี้ ตากล้องก็ได้ อันนี้สิเป็นคุมมันต้นเนาะพี่น้องผู้แหละพี่หน้าผู้แหละจะได้กินมันต้นก็ได้ คุมนี่บ่เอา ผักก็ไม่ได้ปลูกมาปลูกอยู่บ้านพู้น แล้วพี่น้องบัดนี้
นี่คุ้ม
ใช่ ยัง กาสมีเลยเนาะพี่น้องสวนหมักพริกสวนที่สองเนาะนี่กับหัวมันสิงามหรือบอกเพราะว่ามันบ่เป็นโพนเนาะพี่น้องมีแต่โพนทางนี้เนาะ แถวนี้บ่เป็นโพนเลยทางนี้แบบเขาขุดปลูกมันแปลงงามนั่นเลย ตอนนี้เนาะพี่น้องเสาเข่งก็ได้มาเทียงแล้วเนาะเสาเข่งก็ได้ปลูกมักพริกโฮดมักพริกแล้วแล้วเนาะพี่น้องที่เฮาก็ถ่าเบิ่งปีหน้าไปแล้วพี่น้องจังสิได้กินเนาะ เสาเข่งก็บ่เคยปลูกมักพริกจักเถื่อพี่น้องนี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิงามหรือสิเป็นจังใดเนาะพี่น้อง ก็ถ่าเบิ่งถ่าลุ้นนำกันปีหน้าพุ่นแหล้วเนาะพี่น้อง ผู้จับกล้องให้มื้อนี้ก็เป็นแม่ของเสาเข่งเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า คลิปในมื้อนี้ตอนเสาเข่งอัน โพสต์บักพริกบ่ฮู้ว่าคลิปสิเป็นจังใดเนาะถ้ามันบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าแม่เสาเข่งเพิ่นก็บ่เคยจับกล้องเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล่าสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี